ก็พามาดูเอกสารนะครับนิดนึงครับพวกนี่ครับ เอกสารพร้อมโอนนะคันนี้นะครับก็เดี๋ยวดูเล่มทะเบียนนิดนึงครับ ก็คันนี้นะครับวันจดทะเบียนนะครับวันที่8 มิย. 2537นะครับนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับฝาแดงนะเครื่อง 2005 นะครับนี่นะ 90 แรงม้านะครับ คันนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนิสสันบิ๊กเอ็มกระบะหัวเดียวข้างหลังผมนะอันนี้มีคอกด้วยนะครับ เป็นตัวกระบะ หัวเดียวนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับคันนี้ดีเซลนะ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับถ้าอยากจะเข้ากลุ่มซื้อขายนะเป็นกลุ่มไลน์นะครับสามารถ คลิกที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะสามารถเข้ามาได้นะครับแต่ก็ให้คอมเมนต์มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คดูนะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพที่จะเข้ามาหลอกนะ คอมเมนต์มาว่าอยากจะเข้าเนาะเดี๋ยวผมก็จะดึงเข้านะครับ ให้กดที่ลิงก์นี้เข้ามาเลยนะเดี๋ยวผมก็จะดึง เชิญเข้ามานะครับนะ โอเคเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับผมซื้อขายแบบนี้นะ ครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนเนาะ รถคันนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่าเนาะ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนิดนึง ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวรอบๆคันให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับนะ นะครับ นี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ เป็น กระบะหัวเดียวมีคอกนะครับเป็นกระบะมือสองนะครับ เป็นรถมือสองที่พร้อมใช้งานนะ รถมือสองราคาถูกนะครับคันนี้ น้ำมันดีเซลนะแต่ดู ตามซุ้มล้อตามคัสซีต่างๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาดู ใต้ ท้องนะครับคันนี้ก็มียางอะไหล่หนึ่งเส้นนะครับ มียางอะไหล่หนึ่งเส้น สีอาจจะไม่สวยนะครับเนี่ยสีอาจจะไม่สวยนะ ครับ เป็นกระบะหัวเดียว มือสองครับ เดี๋ยวจะพามาดูฝั่งคนนั่งข้างดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ เปิดประตูมาก็คันนี้เป็นกระจกมือหมุนเหมือน ข้างนู้นนะครับเดี๋ยวลองเช็คให้ดูนะครับว่า ครับ ขึ้นลงได้ไม่มีปัญหานะ ครับภายในก็จะประมาณนี้แต่เบาะไม่ค่อยสวยนะครับเบาะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ กระจกดีเลยผมว่ากระจกดีไม่แตกไม่ร้าวนะครับ รอบก็จะประมาณนี้ ประตูดีครับ เปิดปิดนี่สนิทเลยนะครับ ปิดเบาๆก็สนิทนะประตูครับฝั่งนี้ไม่ห้อยไม่ย้อย ประตูดีนะโอเคนะครับ เป็นนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ฝาแดงอันนี้มีแอร์ด้วยนะครับนะ ก็ประมาณนี้ หรือเพื่อนๆพี่ๆอยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมนะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ ครับ ก็ประมาณนี้ ก็พามาดูเอกสารนะครับนิดนึงครับพวกนี่ครับ เอกสารพร้อมโอนนะคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูเล่มทะเบียนนิดนึงครับ ก็คันนี้นะครับ วันจดทะเบียนนะครับ วันที่ 8 มิย2537 นะครับนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ฝาแดงนะ เครื่อง 2005 นะครับ นี่นะ 90 แรงม้านะฮะ เดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับ เบาะไม่ดีนะคันนี้นะครับ เบาะไม่ดีนะ เป็นตัวจอเหลี่ยมนะครับ ไม้เหลี่ยมนะคันนี้ ภายในเป็นกระจกมือหมุนนะครับเนี่ย ใช้ได้ กระจกมือหมุน เปิดกุญแจมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ อันนี้สตาร์ทง่ายนะครับสตาร์ททีเดียวนะคันนี้ ลองขับทดลองเกียร์นะเครื่องดีนะครับอันนี้ เบรกดีครับนี่ครับเบรกอยู่ดี ครับ ก็ภายในก็จะประมาณนี้นะตามเบาะต่างๆนะครับ เล่มอยู่กับผมแล้วนะครับ พยายามเช็คกระจกกระจกไม่มีแตกไม่มีรอยร้าวนะครับ กระจกใช้ได้นะครับ แอร์เย็นนะครับวันนี้โอ้ไม่รู้เพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่าครับแต่ว่าแอร์เย็นเลยนะครับวันนี้ แอร์เย็นเลยนะ ครับ แต่ขอปิดดูก่อนนี่มีนาฬิกาด้วยนะเลขไมล์อยู่ที่ ไม่รู้เห็นเป็นเปล่านะครับ300,000นะครับ11,894นะครับเลขไมล์ก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบไฟต่างๆนะครับนี่ครับไฟเลี้ยวต่างๆ ใช้ได้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจได้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปจะได้เห็นนะครับนี่นะครับ ครับนะครับ ระบบต่างๆใช้ได้ครบนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปรีวิวเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ นี่ครับเปิดมาก็ประมาณนี้ ครับ เครื่องยนต์นะครับประมาณนี้ อันนี้เป็นป้ายบช2572นครนายกนะครับ เดี๋ยวมาดู น้ำหม้อน้ำนะครับ น้ำวนปกตินะ น้ำหม้อน้ำใช้ได้นะ ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องดีครับคันนี้ เครื่องใช้ได้เลย เครื่องโอเคนะครับคันนี้นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับดีเซลนะคันนี้ ครับ เครื่องไม่มีปัญหานะครับเนาะ เครื่องนิ่ง เดินเบาได้ไม่มีปัญหาไม่มีสะดุดนะครับ เนี่ยครับมีคอกด้วยนะ ก็สำหรับนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับฝาแดงคันนี้นะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะเจ้าของรถนะครับก็เปิดราคาไว้ที่ 72,000นะนี่นะครับ 72,000พร้อมคอกคันนี้เลยนะครับนะ คันนี้มีแอร์นะครับพวงมาลัยธรรมดา นะแต่ว่าเบานะพวงมาลัยใช้ได้ไม่มีปัญหานะผมลองทดลองขับดูแล้วก็โอเคอยู่นะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเพื่อไม่ให้พลาดเดี๋ยวผมจะไปถ่ายสองคันนู้นนะ ก็อย่าลืมกด ติดตามไว้นะเวลาที่ผมลงกระบะคันราคาถูกแบบเนี้ย มันจะได้แจ้งเตือนเข้าไปในคลิปเนาะต้องกดแบบนี้นะ เวลาผมลงคันใหม่ๆไปมันจะได้แจ้งเตือนเข้าไปในโทรศัพท์ของพี่ๆนะครับนะเพื่อไม่ให้พลาดนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันนู้นก่อนยังไง เรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ